สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกิ๊กกับท็อป EP ที่ 24 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่ท็อปนะครับจะแต่งตัวไก่ไปแบกแร้งสาวนั่นเองนะครับผมก็นะครับทุกคนสำหรับสาวใน EP นี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นใดเนาะก็เป็นน้องดีมนั่นเองนะครับน้องว้าวุ่นเนาะก็สาวสวยประจำช่องของเรานั่นเองนะครับทุกคนซึ่งนะครับพี่ท็อปก็จะแต่งตัวแบบนี้ไปแบกแรงน้องเขานั่นเองนะครับผมและก็นะครับทุกคนสำหรับ EP นี้นะครับพี่ท็อปก็ยังใช้ชื่อสีแหบแสบจังอยู่เนาะและก็ตอนนี้นะครับก็อยู่แรงแดง4ดาวเนาะแต้มก็ 4,800 นะครับทุกคนก็ถือว่าไวอยู่นะ EP นี้ไม่ใช่ EP นี้ดิซีซั่นนี้นะครับทุกคนก็เล่นไวมากนะครับและก็สำหรับเซตการแต่งตัว EP นี้ก็มีตามนี้เนาะก็เป็นหัวโล้นนะครับทุกคนและก็ครับผมจะเป็นนี่เลยนะครับป่าแป้ง และก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตดอกไม้ไฟ และก็จะเป็นกางเกงยีนเนาะและก็จะเป็นรองเท้าสีขาวนะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับผมและก็ครับสำหรับท่าทาง EP นี้ก็มีตามนี้เนาะท่าปักธงตึงๆเช่นเคย และก็นี่นะครับท่าอะไรเนี่ย MP40 เนาะก็ท่า skin ปืนเวล8และก็ครับจะเป็นนี่ท่าลูกซองและก็จะเป็นพวกท่า skin ปืนเวล7นะครับนี่ M4A1 และก็ทอมสัน และก็ครับผมจะเป็นในส่วนของ AN94 และก็ครับจะเป็นท่า XM8 และก็ปิดท้ายด้วยท่าให้หัวใจนั่นเองนะครับทุกคนก็เอาท่าทางไปตามนี้เลยนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรานะครับชวนน้องดีมไปลงแรงกันเลยดีกว่าเนาะก็เป็นการลงแรงแบบดูโอนั่นเองนะครับทุกคนและก็นะครับผมสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยนะครับผมขอบคุณครับไปทุกคนเดี๋ยวเราชวนน้องดีมเลยละกันนะครับผมจัดไปครับทุกคน มาไหมนะมาไหมนะ ยัดลูมาโคตรไว เราเปิดไมค์คุยกับดีมเลยแล้วกันนะครับและคือเขาให้หัวใจผมด้วยเว้ยเฮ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 ้ยมีเบิ้ล2หัวใจเว้ยเฮ้ยเปิดไมค์ดีกว่านะครับ ฮัลโหลครับเธอ
ครับ
เฮ้ยเธอหายไปไหนมา 2-3 วันครับเนี่ย
อ๋อเราติดงาน
ใช่เปล่าแล้วแบบติดงานแล้วแบบบูยา6ครั้งได้ไงเนี่ย
ก็ไปเล่นมา2 วันก่อนไง
ใช่ปะเนี่ยดูแบบไม่ค่อยน่าเชื่อใจนะเนี่ย
ติดงานจริงๆคิดถึงมากเลย
ใช่ปะเนี่ยคิดถึงจริงปะเนี่ย
จริง
ดูแบบว่าดูแบบไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะเราอะ
เชื่อได้
เธอแอบแบบว่ามีแบบมีกงมีกิ๊กปะเนี่ย
ไม่มีเราไม่มีใครเลย
อุ้ยไม่มีใครเลยก็ไม่มีเราด้วยดิ
ไม่ใช่ถึงเราไม่ได้มีกิ๊กที่ไหนเลยเราทำแต่งาน
เอ้ยโอ้โหเศร้าเลยว่ะเธอแบบไม่สนใจเราอะเนี่ยเธอแบบปล่อยเราอยู่คนเดียวอะ 2-3 วันน่ะ
เราขอโทษเราติดงานจริงๆเราเพิ่งว่าง
เอ้ยไปกดแรงแล้วกดแรงแล้วกดแรงแล้วเราเศร้าอ่ะเธอแบบไม่สนใจอ่ะ เธอไม่เหมือนเดิม
เราไม่ได้เล่นนานอ่ะเธอต้องแบกเราด้วย
ไม่ ไม่เธอไม่เหมือนเดิมเธอไม่เหมือนเดิมเว้ยเดี๋ยวไปเจอในเกมแล้วกันปิดไมค์และงอนโอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับผม
อะ
Let's go ครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับพี่ท็อปนะครับผมพาน้องดีมไปบิมาซากิก่อนแล้วกันนะครับผมพอดีว่าพี่ท็อปโดดช้าเนาะก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับทุกคน ล่อนลงเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราเปิดไมค์คุยกับน้องดีมด้วยดีกว่านะครับผมรู้สึกว่า EP นี้นะครับพี่ท็อปก็น่าจะได้แบบว่ามีการแกล้งน้องดีมนิดหน่อยนะครับทุกคนคิดก่อนว่าแกล้งอะไรดี เปิดไมค์ดีกว่านะครับทุกคนจัดไป ฮัลโหลครับเธอ
แค่เธอเปิดไมค์แล้ว
เฮ้ยคิดถึงอะดิ
แต่คิดถึงสิ
ใช่เปล่าเธอไม่ไปคิดถึงไอ้คนที่แบบพาเธอเล่นชนะ6บูย่าหรอ
ไม่มีเราเล่นกับน้องเธอ
นี่ไงมาในรูปแบบน้องอีกแล้วเว้ย
แต่ก็ไปเล่นมานานแล้วนะ
ใช่เปล่าเนี่ยแบบ
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรนะช่างแม่งแล้วกันมันจะชอบมากมาในรูปแบบของพี่น้องเนี่ย
ไม่มีหรอก
ใช่หรือเปล่าเราไม่ค่อยจะเชื่อใจเธอนะเฮ้ยเฮ้ยเธอไปยิงใครอ่ะ
นี่สัตว์เลี้ยงเราก็ตั้งเป็นชื่อเธอ
เฮ้ยมันก็เปลี่ยนกันได้
เราไม่เปลี่ยนเธอมาดูสิ
เฮ้ยไม่ใช่หมายถึงแบบตอนเธอเล่นกับคนอื่นอะไรเงี้ยเธออาจจะสลับไปตัวโน้นตัวนี้ก็ได้ไง
เอ้ยเดี๋ยวเราไปตั้งทุกตัวเลยทั้งนั้นนะ
เยสเอาว่ะลงทุนว่ะเอ้ยเธอคิดว่าเธอลงทุนขนาดนี้เราจะเชื่อเธอเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
ใช่เราเชื่อ
แล้วเธอจะเชื่อไหมอ่ะ
เชื่อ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  เธอยิงใครอ่ะ
ต่างหากเธอต้องเชื่อเราไม่รู้
เฮ้ยเธอด้านหน้าเรามีตัวเว้ย ดาวละหนึ่ง โทษทีพอดีตึงเกิน
อืม
เธอยิงไม่ทันเราหรอกบอกเลย
เธอต้องแบกเรา
เฮ้ย เฮ้ยเราแบกเธอได้ไงอ่ะ
รอบที่แล้วเราแบกเธอเธอแบกเราคืนมั่ง
อุ้ย อุ้ยอันนี้ทวงบุญคุณนะเนี่ยทวงบุญคุณนะนี่ นี่ไงส่อแววแล้วส่อแววแล้ว
ก็เราไม่ได้เล่นกับเธอตั้ง2 วันเธอต้องมาช่วยเราแล้ว
เฮ้ยเนี่ยส่อแววคิดถึงอะดิทรงนี้นี่
คิดถึงได้ปะล่ะ
ใช่เปล่าเฮ้ยคิดถึงจริงเปล่าไม่ไปคิดถึงไอ้แบบพ่อหนุ่มหกบูย่าของเธอเหรอ
ค่ะไม่มีครับเธอ
ไม่ค่อยน่าเชื่อเว้ย นี่ไงเธอ
เชื่อเถอะ
เดี๋ยวเธอไม่เดินเคียงข้างเราอ่ะเนี่ยส่อแววอีกแล้วเนี่ย
ไม่ มันมีคนเธอเราจะวิ่งไปดูเมื่อกี้
อ๋อ เฮ้ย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  ดาวแล้วเธอ
เก่งจัง
ดาวแล้วเธอ
อุ้ย
ธรรมดาที่ไหน
อุ้ยเธอมันมีคนยืนในนั่นด้วยแหละ
ตัวตึง ยืนอะไรครับ
ยืนตู้ปืนอะตู้เก็บของอะ
ตรงไหนอะ
ข้างหลังเราเนี่ย
ตรงไหนวะ
นี่ไงตู้เนี่ยตู้คลังปืนอะ
อ๋อมันมีคนไปเปิดเหรอ
ใช่
เธอไปเอามาเลยเธอไปจัดมันการมาเลยเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราซิ่งไปเดี๋ยวเราซิ่งไป เฮ้ยเธอยิงมาแล้วเหรอ
ใช่ได้แล้วค่ะ
เชดมันมีกี่ตัวครับเนี่ย
อืมเห็นแค่ตัวเดียว
อ้าว เศร้าว่ะ นี่ไงเธอไม่อยู่เคียงข้างเราอ่ะเราท้อนะเนี่ย
อ้าวก็เธอบอกให้เรามายิงอ่ะ
เราก็ไม่คิดว่าเธอจะไปจริงๆไง ลองใจอ่ะลองใจเธอรู้จักคำว่าลองใจเปล่า
อืมมันเป็นเกมยิงอ่ะเธอ
เราพูดเล่นๆแต่เธอก็ไปจริงไงเราเศร้าเลยว่ะ เฮ้ยมันไม่มีคนเลยว่ะเธอ
เธอมาเอาของในตู้ไหม
ไม่เอาครับเราไม่ต้องการ
ขอ
เราไม่ต้องการใช่เราต้องใจร้ายกับเธอบ้างและใจดีเกินไปแล้ว
ใจร้าย <sighs>
ถอนหายใจไปเลยเราไม่ง้อเราไม่โอ๋เราบอกเลยเรามันชายชาตรี
เราเศร้า
เธอเศร้าไปเลย
เธอตึงใส่เราว่า
เธอเศร้าไปเลยเราชายชาตรีเราบอกเลยเราไม่ง้อใคร
ทำไมต้องตึงใส่ด้วย
โอ้เราก็ยังน้อยใจอยู่เลยเธอก็ไปกับไอ้หนุ่มหกบูย่าของเธอ
โอ้ยเราขอโทษ
เออเศร้าเลยว่ะพ่อหนุ่มหกบูย่าใช่สิเราทำให้เธอได้แบบแค่บูย่าเดียวไง
ไม่ใช่คนนั้นน้องจริงๆแต่เราไม่ได้เล่นหลายวันแล้วไงไม่ได้ตั้ง 2 วัน
ใช่เปล่า ใช่เปล่าเราแบบโอ้โห
เออ
เราคงสู้พ่อหนุ่มหกบูย่าเธอไม่ได้หรอ
กลับมาเราก็เล่นกับเธอคนแรกเลย
เอ้ยใช่เปล่าเราไม่ค่อยจะเชื่อใจเธอได้นะเนี่ยเราไม่มีทางไปสู้ไอ้พ่อหนุ่มหกบูย่าเธอได้หรอก
ได้ นี่เธอจะไปสู้ใครทำไมเล่าเธอเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว
ที่หนึ่งที่หนึ่งอะไรที่หนึ่งที่หนึ่งอะไรเราไม่เป็นที่สองรองใครทั้งนั้นแหละ
ก็ไม่มีที่สองไง
มันมีคำว่าที่หนึ่งมันก็ต้องมีที่สองเว้ย เป็นไงเป็นไงหาเรื่องปะหาเรื่องปะเฮ้ยเธอไปยิงใครอีกแล้วเนี่ย
ไม่รู้ขนาดเลย
อ้าวดาวแล้ว เราล้าเธอปะเนี่ย
ไม่อะ
เธอไปยิงใครอีกแล้วน่ะ
เรายิงตัวนี้อ่ะเราไม่เห็นตัวข้างๆเราเลย
มั่วหมดแล้วตอนนี้โอ้โหคนมันเยอะเกินไปไหมเนี่ย ทำไมแถวนี้คนมาเยอะจังครับเนี่ย อุ้ย
อะ ใครทำเธอ
เฮ้ยเธอมาจัดการมันดิเธอวิ่งมาฝั่งเราเลยเธอจะมาชุบเราได้เว้ย ตัวนี้มันไก่มันยิงแต่ว่ามันยิงหัวเราอะเธอ
ได้จัดมา
เฮ้ย มันโปเว้ยเธอเฮ้ยเธอมันโป มันโปเว้ยไอเชี่ยเนี่ยมันโป
วิ่งไปแล้วเราตายเลย
เฮ้ยทุกคนอะไรกันครับเนี่ยผมโดนโปยิงเหรอครับเนี่ยงงว่ะ แม่งสองดอกกูล่วงเลยโอ้โหท้อว่ะทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมใหม่กันดีกว่านะครับผม let's go เอาแล้วครับทุกคนตอนนี้ก็มาอยู่ในเกมแล้วนะครับเริ่มเกมใหม่กันเนาะแล้วคือเกมเมื่อกี้ผมโดนอะไรยิงก็ไม่รู้อ่ะ2 เม็ดปิวเลย แล้วคือน้องดีมก็โดนแบบเดียวกับผมนะ งงว่ะเจอโปปะเนี่ย งง น่าจะเจอโปนะทุกคนยิงโคตรแรงเลย อะไรก็ไม่รู้นะทุกคนโอ้โห เจอโปเฉย จะมาแบกสาวแต่ดันเจอโป ท้อเลยนะครับเนี่ย ไปทุกคน หาปืนเราไปเซิงหัวไอ้พวกในแมปกันดีกว่านะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีตัวลงเหรอ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ไหน มาเปิดดิมาเปิดดิ เฮ้ยน้องดีมเขายิงแล้วอ่ะ อย่างตึงอ่ะเฮ้ยเราเปิดไมค์คุยกับดีมดีกว่านะครับ ฮัลโหลครับเธอโทษทีเราลืมเปิดไมค์อ่ะ
อืม อ่ะก็ว่าทำไมไม่พูด
คิดถึงอะดิคิดถึงอะดิ
อืมคิดถึงคิดถึง
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้เราโดนอะไรเราโดนโปเปล่า
ไม่รู้ก็เราจะวิ่งไปช่วยเธอเราก็ตาย
เราโดนโปยิงเว้ยเธอ น่ากลัวว่ะเกมสมัยนี้นี่มาเจออะไรแบบนี้เนี่ยหุ้ยเฮ้ยเธอยิงใครอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ย
มันไม่มีไอ้นี่เหรอไม่มีนกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เอ้า
เดี๋ยวดิ
อย่างวะ มันมีอีกปะเนี่ย งงว่ะ
หรือมันบั๊กให้เราอะ
ไม่รู้อ่ะเธอเราโดนโปรยิงไงมันก็เลยบั๊กให้อ่ะ
เราไม่มีปืน
ใช่เหรอเธอไม่มีปืนแล้วเธอไปยิงมาได้ไงเนี่ย
กระสุนหมดแล้ว
โอ้ ช่างมันไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจัดการเองเรามีกระสุนตั้ง500เธอต้องตามเรามาเว้ย
นี่อะวิ่งตามอยู่
เธอไม่เดินเคียงข้างเรานี่เขาเรียกว่าไม่ใช่รักแท้นะเนี่ย
เฮ้ยแล้วพุ่งไปเลยนี่พุ่งนี้พุ่งไปเลย
เธอต้องเดินแบบเคียงคู่เราเว้ยถึงจะเรียกว่ารักแท้ได้เต็มปากเว้ย
จริงเหรอ
ใช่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  เฮ้ยแต่ว่าไหนว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่มีคนเลยอ่ะ หิวคิวอ่ะหิวคิวอ่ะ
ไม่รู้
นี่ไงด้านหน้าเนี่ยเธอ
อุ้ยข้างล่าง เอ้า แต่มันอยู่ในจุดข้างล่างอะ
จัดมันเลยจัดมันเลย ไหนวะ ไหนอะ
ข้างล่างไง
ไหนอะ
น่ะคือโดนแล้ว
หัวโยกครับหัวโยกครับ ตัวตึงไงเนี่ยตัวตึงบอกเลยตัวตึงหมู่8ครับ ไปเธอ ไปหาคิวต่อ เรางอนเธออยู่เนี่ยกับไอ้พ่อหนุ่ม6บูย่าเธอเนี่ย
แต่มันก็ไปแล้วไงบูย่า
แต่นั่นแหละมันก็แบบพาเธอได้6บูย่าไงพ่อหนุ่มคนนั้นน่ะ
เฮ้ยน้องเราเองอย่าคิดเยอะ
มือที่สามมักแบบมาในรูปแบบพี่น้องเนี่ยแหละ
ทำไมเธอไม่เชื่อเรา
เราไม่เชื่อเธออยู่แล้ว
ต้องทำไงถึงจะเชื่อ อ้าว
ไม่ต้องทำอะไรเธอไม่ต้องทำอะไรเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะเธอมันมีคนอีก หัวโยกครับ มันจะไปชุบเพื่อนเว้ยเมื่อกี้
อีก อุ้ยมี
อะไรนะครับ
มีอีกดาวแล้วเธอ
โคตรตึงเลยว่ะ ทำไมตึงจังอ่ะ
มันฟุก
ใช่ปะเนี่ย
ใช่
เฮ้ยท้อว่ะเราแบบทำบูย่าเธอแบบหายอ่ะแล้วไอ้พ่อหนุ่มนั่นมันพาเธอเก็บได้ตั้ง6บูย่า
อะไร
เราเศร้าว่ะ
อย่าเศร้าไปเลยเรามาเล่นกับเธอแล้วนี่ไง
เดี๋ยวเธอก็แบบไปเล่นกับมันอีกไง ทำไมเราจะไม่รู้
ไม่ไป ไม่ไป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 ละจะเล่นกับเธอคนเดียว
เฮ้ยเราไม่เชื่อเธอหรอก
อืมเดี๋ยวทำให้ดู
เราไม่เชื่อครับเราไม่เชื่อเธอจะทำอะไรเราก็ไม่เชื่อทั้งนั้นแหละเราแบบ ผิดหวังกับไอ้พ่อหนุ่ม6บูย่าเธอมาแล้ว
เฮ้ยเธอไม่เชื่อใจเราเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เราไม่เชื่อใจเธอหรอก เอาอะไรไปเชื่อใจก่อนเธอไปเล่นกับมันได้แต่6บูย่าเธอเล่นกับเราเธอเสียบูย่าเนี่ย
แล้วมันไม่เห็นเป็นไรเลย
เป็น เศร้าเศร้าบอกเลยว่าเศร้าเฮ้ยมันมีคนมาเนี่ยติดอ่างแล้วเนี่ยไปแล้วเราไม่อยู่ตรงนี้ละ เศร้าว่ะเฮ้ยมันมีคนยิง
เธอจะไปไหน
ไม่รู้แต่ตอนนี้มันมีคนยิงเว้ย สังเกตดูมันมีแบบตัวตึงอยู่ตัวตึงอ่ะ อยากได้ที่ชุบอ่ะ
ดูปะแป้งสิเนี่ยน่ารักจัง
อะไรนะครับ
ปะแป้งน่ารักจัง
โอ้เธอไม่ต้องมาชมเราหรอกเราไม่หลงกลเธอหรอก ไม่ต้องมาชมครับ
ต้องทำยังไงถึงจะหายเงิน
ไม่หายครับไม่หายครับ
เอ
ชาติหน้า
อ
ชาติหน้าก็ไม่หายบอกเลย
หายเถอะ
เราแบบผิดหวังกับไอ้พ่อหนุ่มหกบูย่าเธอว่ะ
เฮ้ย
เราแบบมันแบบช้ำอยู่ในใจไม่ใช่มันช้ำอยู่ในใจอ่ะ6บูย่าเลยนะเฮ้ยเราเล่นแม่งกว่าจะได้สักบูย่าหนึ่งโอ้โหแทบคาน
โอ้เธอตึงจะตาย
เฮ้อท้อว่ะแพ้ให้กับพ่อหนุ่ม6บูย่าซะแล้ว
แต้มเธอเยอะกว่าเราอีก
อันนี้คือแบบแต้มฟุกไงฟุกได้มา GM ส่งมาให้
เป็นคนพิเศษของ GM เหรอ
ใช่เป็นลูก GM ไง
อ่า
แต่ตอนนี้คนไปไหนหมดเนี่ย
ไม่รู้เราจะตามเธอติดๆเลยเราไม่ไปไหนละ
ใช่เปล่า เดี๋ยวเธอก็แบบเดี๋ยวเธอก็ไปอีกอ่ะเดี๋ยวพอไอ้พ่อหนุ่ม6บูย่าเธอมา
ไม่ไปค่ะไม่ไป
ไม่ใช่เดี๋ยวแบบพอไอ้พ่อหนุ่ม6บูย่าเธอมาเดี๋ยวเธอก็ไปเรารู้
อ่าเราไม่เล่นกับน้องละเราจะเล่นกับเธอแล้ว
โอ้เราไม่เชื่อเธอหรอกเราไม่ได้แบบอยู่กับเธอตลอดเวลาไงมันอยู่ด้านบนน่ะคนน่ะ เฮ้ยเธอมันกำลังมามันกำลังมา เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ
ซ้ายสองตัว
มันไม่ตายมันไม่ตาย หัวโยกครับ ไหนซ้ายอยู่ไหน
มันอยู่ในตู้ครับเธอ
เฮ้ยมันขับรถมาแล้ว
อ้าว
พันยาก่อนพันยาก่อน เราไม่มีกระสุนก็ได้ดีเธอ
แล้วก็หมดแล้ว
อุ้ยอุ้ย หัวโยกครับ เธอต้องไปเก็บกระสุนก่อนเว้ยมันมาป่ะไอ้สองตัวนั้นอ่ะ
ไม่ครับอยู่ที่เดิมเลย
มันมีไอ้วอทองด้วยว่ะเธอ
ใช่
มันจะดาวแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ข้างๆมันจะดาวแล้วที่อยู่ต้นไม้อ่ะ
มีสองตัวนะ
ใช่ต้นไม้จะดาวแล้ว ไหนวะเนี่ย ดาวแล้วเธอ
สวยครับ
เหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง มันอยู่ไอ้วอทองเนี่ย
เรายิงมันไม่ได้
อุ้ย
อุ้ย
เธอ
ไม่นะ
เราวางไอ้วอได้แล้วอ่ะสวย เฮ้ยเกือบตายแล้ว
เดี๋ยวแก้แค้นนะ
เธอต้องมาชุบรอเลยเว้ย นี่แหละรักแท้
ฮ่า
เกือบตายเกือบตาย
มียาเปล่า
เรามีแต่ว่าเนี่ยเราเห็นไหมเราเกือบแบบทำเธอแบบแต้มลดอีกแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเราช่วยเธอได้เราดิ
เฮ้อเศร้าอ่ะเราแบบอาจจะแบบไม่ได้เก่งเท่าไอ้พ่อหนุ่มหกบูย่าละสิ
เก่ง เธอไม่เก่งแล้วใครจะเก่ง
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ไอ้พ่อหนุ่มหกบูย่ามันพาเธอชนะแล้วไง
ดาวครับ
เราไม่สนใจแล้วเธอ
มันขับรถมาเธอ
ไม่เป็นไรเธอเราไม่สนใจแล้วใครดงใครดาว เราสนใจแค่พ่อหนุ่มหกบูย่า
อุ้ย เราโดนตรงไหนยิงไม่รู้
เราก็ไม่รู้ เราแพ้ให้กับไอ้พ่อหนุ่มหกบูย่าแล้วตอนเนี้ย ไหนวะ
ไม่เห็นจะแพ้ตรงไหนเลย
ตายแล้วเธอ มันแอบยิงอยู่ด้านบนน่ะ อุ้ย หัวโยกครับ ตายครับ
นี่ โหดจัง
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันเหลือตัวเดียวแล้วอะเธอ มันเหลือตัวเดียวแล้ว
พลังอะไรเนี่ยพลังโกรธแค้นเหรอ
ใช่พลังโกรธแค้น
ทำไมเธอเล่นเก่งจัง
ใช่โกรธแค้นไอ้พ่อหนุ่มหกบูย่าเธอ
จัดการมันเธอ
ตายแล้ว
เฮ้ย ยิงหัวด้วย
ของจริงไงพลังแห่งแบบแห่งหกบูย่ามันทำเราแค้นด้วย
โอ้
เศร้าว่ะ เศร้ากับแบบไอ้พ่อหนุ่มหกบูย่าเธอนั่นแหละ เราท้อว่ะ
ตาย
เรายอมแพ้แล้วเธอ เศร้าว่ะทุกคนผมแพ้ให้กับพ่อหนุ่มหกบูย่าเว้ยเฮ้ยอะไรกันครับเนี่ยโอเคทุกคนนะครับผมก็สำหรับ EP นี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมถ้าชอบนะครับที่พี่ท็อปเล่นกับน้องดีมก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ท็อปด้วยละกันนะครับผมขอบคุณครับและก็สำหรับ EP นี้นะครับพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับทุกคนเดี๋ยว EP หน้านะครับพี่ท็อปจะมาเล่นกับน้องดีมอีกหรือเปล่าก็รอติดตามนะครับผมและก็นะครับถ้าน้องๆอยากให้พี่ท็อปนะครับจีบน้องดีมอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเนาะเดี๋ยวพี่ท็อปจัดให้นะครับทุกคนและก็สำหรับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว